สวัสดีครับพบกับร้านวัฒนะเทอร์โบอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาต่อ EP 2 นะครับสำหรับ Isuzu Dragon Eye 2008 ลำนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาใส่เป็นเขา header นะครับแล้วก็เป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบเป็น 3,000 ปาก 44 นะครับพร้อมอุปกรณ์ครบเซตครับ นี่ครับขั้นตอนแรกแล้วก็ใส่ประเก็นเข้าไปนะครับผมประเก็นเราก็ใช้เป็นของใหม่นะครับผม นี่ของเก่าเราไม่ใช้นะครับ นี่ใส่ประเก็นเสร็จปุ๊บ ก็ขั้นตอนต่อไปก็ นำ header นะครับ header ก็จะเป็นงานเหล็กนะครับผม ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับผมว่าอยากได้สีไหนนะเดี๋ยวเราจัดให้ครับ ก็ใส่ header เข้าไปใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บก็ เป็นน็อตนะครับน็อตจะเป็นน็อตเบอร์12นะครับผม นี่ครับขันน็อตเข้าไปครับ นี่ฝึกนิ้วไปในตัวนะครับเผื่อได้ใช้นะครับผมแต่วันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยครับ ต่อไปก็เป็นประเก็นนะครับเป็นประเก็นแล้วก็ทากาวด้วยนะครับผมทาบางๆนะครับผม ต่อไปก็นำเทอร์โบมาใส่นะครับผม เทอร์โบเราก็แปลงจุดยึดกระป๋องให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ใส่เข้าไปปุ๊บก็จะได้รูปร่างแบบนี้เลยนะครับ งานสวยๆครับ ต่อไปก็น็อตนะครับน็อตก็จะเป็นเบอร์12เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ใส่น็อตเข้าไป ใส่น็อตครบทั้ง4ด้านแล้วก็มาทำการขันนะครับผม ขันให้ตึงๆมือก่อนนะครับขันให้ครบทั้ง4ด้านก่อนให้มันลง เสมอกันนะครับผมเราค่อยมา ไล่แน่นอีกทีนึงนะครับผม นี่ครับนี่ใส่ติดตั้งก็จะได้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ทรงยกหลบคอมแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เราจะมาใส่เป็นสายน้ำมันนะครับผมสายน้ำมันก็จะเป็นสายถักนะครับสายถักอย่างดีนะครับผม นี่ครับใส่เข้าไปก็นี่ ลูกค้าที่ไม่เคยใส่ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมนี่ก็จะใส่เป็นประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนเดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาให้ชมเป็นงานเดินท่อไอเสียนะครับผมฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยครับ